สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube และ Facebook Page เพื่อนเกษตร Channel นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูกระท่อมนะครับ ทำไว้อยู่ริมสระน้ำใช้งบประมาณอยู่ประมาณ200 บาทโดยประมาณนะครับก็ใช้ ไม้ยูคา4เสาซื้อเข้ามาก็ประมาณ200นี่แหละครับ ส่วนหญ้าคานี้ก็แม่ทำเองครับแม่ก็ไปเกี่ยวหญ้าคามาตากแดดแล้วก็มาสานเอง โดยรวมแล้วก็ประมาณ200เฉพาะค่ายูคาตะปูก็ เศษตะปูที่มีอยู่แล้วนะครับก็ไม่มาก นี่ครับ ความกว้างก็ประมาณ3คูณ3เมตรโดยประมาณนะครับกว้าง ของกระท่อม เดี๋ยวก็จะเอาเตียงเอาอะไรนะครับมาวางไว้ตรงนั้นนะครับ นี่บรรยากาศ นี่ครับรังนก สวยงามครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็น ข้างๆเป็นกล้วยนะครับอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้า พันเตี้ยนะครับ15 หวีนะครับสวยงามมาก รดน้ำบ้างนะครับ ในช่วงเวลาว่างส่วนอันนี้ก็จะเป็น น้ำว้าพันธุ์ พื้นเมืองนะครับพื้นบ้านทั่วไป ตรงนี้ว่าจะปลูกผัก ไฮโดรโปนิกหรือยังไงเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับเดี๋ยวพามาดูสะพาน อันนี้ตรงนี้ไม่มั่นใจว่าจะปลูกอะไรเดี๋ยวรอดู ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สะพานข้าม อันนี้ก็ ซื้อไม้มาประมาณ300 บาทนะครับไม้ยูคา ทำสะพานก็จะใช้ไม้เยอะหน่อยยังไม่เสร็จนะครับเหลือเศษไม้ต้องหาไม้มาอีก น่าจะใช้งบอีกประมาณ200นะครับ โดยรวมแล้วนะครับสะพานนี้ จะสร้างอยู่ที่ประมาณงบประมาณ500 บาทนะครับโดยรวมไม้ยูคาก็ซื้อเขานะครับ นี่ เอาไว้เดินข้ามตรงนี้ก็จะเป็น รอยต่อของสระน้ำนะครับสระน้ำลูกนี้สระนี้ลูกนี้ประมาณ 2,500 บาทนะครับออกค่าน้ำมัน กับกรมพัฒนาที่ดินแล้วก็เราก็ขุด ออกเฉพาะค่าน้ำมันนะครับ ประมาณ3 ปีที่แล้วขุดไว้ โครงการนี้ก็ลองติดต่อดูกับกรมพัฒนาที่ดินนะครับเป็นบ่อจิ๋ว ส่วนตัวนี้เราออกเงินเองนะครับ 8,000 บาทสระตัวเนี้ยอย่างที่ผมได้รีวิวกล้วยนะครับอยู่ตรงนู้นตรงนู้นก็จะเป็นนาข้าว ก็คงปลูก ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจะได้นำเสนอ เกี่ยวกับเกษตรเรื่อยๆ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นครับก็อย่างที่เห็น โอเคครับเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ